สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะ วันนี้ Tida Channel มาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้าสิบ จังหวัดผู้โชคดีจะมีฝนตกในวันนี้ มีจังหวัดอะไรบ้าง ไปเช็คกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe ให้ Tida Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ในช่วงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออก ทำให้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนต่อเนื่อง กับมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออก คราวนี้เรามาดูกันแต่ละภาคกันเลยนะคะ ขอเริ่มที่ภาคเหนือกันเลย ภาคเหนือจะมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร และตาก อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานจะมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี และอำนาจเจริญค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้ ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย จะมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันนะคะ จะมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลจะมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฝุ่นละอองในระยะนี้เนื่องจากอยู่ในช่วงหน้าฝน ดังนั้นการเกิดหรือสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน ไม่มีหรือมีน้อยในช่วงฤดูฝนค่ะ วันนี้ก็ยังมีฝนตกต่อเนื่องนะคะ แต่จะเน้นหนักตกหนักและตกหนักมากในส่วนของภาคตะวันออกระมัดระวังกันด้วยค่ะ วันนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย